มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เราจัดอยู่ในกลุ่มมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่และชุมชนท้องถิ่นนะครับ เรามียุทธศาสตร์นะครับที่สำคัญนะครับอยู่ 4-5 ยุทธศาสตร์ แต่ยุทธศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษที่ส่งผลต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับเพราะนั้นในพันธกิจของเราที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตบัณฑิต การวิจัยการบริการวิชาการหรือแม้กระทั่งการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ล้วนแล้วแต่เรามีการบูรณาการพันธกิจทั้งหมดเนี่ยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่น สำหรับนโยบายในการขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อการพัฒนาพื้นที่เนี่ยมหาวิทยาลัยใช้แนวทางของความร่วมมือตามหลักมหาวิทยาลัยพันธกิจสัมพันธ์กับสังคมหรือที่เราคุ้นหูก็คือ Engagement University มีการร่วมมือกันนะครับตั้งแต่เรื่องของการขึ้นโจทย์การพัฒนาโจทย์ทำร่วมกันนะครับเพื่อให้เห็นว่าเป็นปัญหาและความต้องการของชุมชนท้องถิ่นจริงๆเพราะว่าชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเขามีองค์ความรู้ภูมิปัญญาที่ฝังอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับแต่ทำยังไงนะครับที่จะนำองค์ความรู้เนี่ย ของชุมชนท้องถิ่นที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยมาบูรณาการกับองค์ความรู้สมัยใหม่นะครับซึ่งมีคณาจารย์อาจารย์สายวิชาการเนี่ยก็มีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่ส่วนไหนที่ยังขาดองค์ความรู้นะครับเราก็ใช้กระบวนการวิจัยในการที่จะขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ก็ได้ผลงานวิชาการนะครับชุมชนท้องถิ่นก็ได้ประโยชน์ในการที่จะยกระดับในการพัฒนาคุณภาพเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาในพื้นที่นะครับ การขับเคลื่อนงานวิจัยเชิงพื้นที่นะครับก็มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้มีการเลือกพื้นที่นะครับโดยเราใช้แนวของ engagement นะครับ engagement ในที่นี้ก็คือเราให้คณะทุกคณะเนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบนะครับเรามีการลงนามความร่วมมือกับคณะต่างๆโจทย์หนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับก็คือ งานที่เราทำกับชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นโดยมีการปรับนะครับระบบกลไกในการดำเนินการของมหาวิทยาลัย พัฒนาคุณภาพของผ้าพื้นถิ่นสกว.เนี่ยได้มีการประกาศทุนอยู่2รูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ เราเป็นกลไกในการเชื่อมโยงตลาดกับผู้ผลิตก็คือชุมชนท้องถิ่นที่เป็นผู้ผลิตอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราเป็นผู้ซื้อ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาใช้เองมหาวิทยาลัยก็มีการวิเคราะห์อะไรบ้างที่ภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการใช้กันในทุกกลุ่มเราก็เล็งเห็นถึงผ้า นะครับซึ่งผ้าพื้นถิ่นนะครับที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น จากแนวคิดนี้เนี่ยเราก็นำเสนอนะครับผ่านกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนะครับสภามหาวิทยาลัยนะครับหลังจากนั้นสถาบันวิจัยและพัฒนาโดยหน่วยจัดการงานวิจัยเชิงพื้นที่เนี่ยนะครับทำร่วมกับ หน่วยจัดหารายได้ของมหาวิทยาลัยเพราะนั้นเราก็มาคลี่นะครับ โจทย์นะครับปริมาณผ้าที่ใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าพื้นถิ่นที่มีการผลิต ในท้องถิ่นนครศรีธรรมราช
การขับเคลื่อนงานวิจัยภายใต้แผนกลไกดูดซับเศรษฐกิจผ้าพื้นถิ่นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเป็นตลาดนะครับโครงการนี้เราได้รับสนับสนุนจากบพท.นะครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับก็มองว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องใช้ตลอดเวลาก็คือผ้าพื้นถิ่นนะครับซึ่งผ้าพื้นถิ่นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครเราขับเคลื่อนอยู่มีอยู่3ประเภทนะครับคือผ้ามัดย้อมผ้าบาติกแล้วก็ผ้ายกเมืองนครเมื่อเราขับเคลื่อนโจทย์เรื่องนี้เราก็มาสรุปว่าเราจะขับเคลื่อน3ผ้า3แบบนี้กับกลุ่มไหนบ้างนะครับเราก็จะใช้กลุ่มที่มหาลัยทำร่วมกันอยู่ตลอดเวลาผ้ายกก็ได้แก่ ผ้า กลุ่มวิสาหกิจผ้าทอ ชะอวดนะครับของผู้ใหญ่วิไลนะครับส่วนผ้ามัดย้อมก็ได้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้นน้ำตาปีแฮนด์เมดที่พิปูนนะครับกลุ่มผ้ามัดย้อมพออวดนะครับที่นพิตำแล้วก็กลุ่มผ้ามัดย้อมสวนตะเนงนะครับของสิชนส่วนผ้าบาติกเราก็ทำอยู่2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่ม4ปอบาติกนะครับที่นพิตำแล้วก็กลุ่มสตรีบาติกนะครับสวนขันนะครับรวม6กลุ่ม ในสุดท้ายเราก็มีสโคปว่า สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ1ในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญานะครับแล้วก็กิจกรรมของนักศึกษาของคณะต่างๆนะครับโรงเรียนสาธิตโรงแรมก็ต้องใช้ผ้าพื้นถิ่นนอกจากนั้นในการประชุมสัมมนานะครับเราต้องใช้กระเป๋าของที่ระลึกต่างๆเราก็พัฒนาเป็นผ้าพื้นถิ่นนะครับหลังจากนั้นเราก็พัฒนาโจทย์วิจัยนะครับตั้งแต่พัฒนาต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำต้นน้ำเราก็พัฒนาอะไรบ้างครับผ้าพื้นถิ่นผ้ายกผ้าบาติกนะครับเรื่องสีแล้วครับเราปรับเป็นใช้สีธรรมชาตินะครับเรามีโครงการที่พัฒนาสีธรรมชาตินอกจากนั้นในกลุ่มบางกลุ่มเพื่อการสร้าง value add นะครับห่วงโซ่คุณค่าใหม่ก็เราไปเติม กลิ่นดูนะครับในผ้า มัดย้อมนะครับเอาดอกใบขันดอกขันเข้าไปใส่ในผ้า โดยเทคโนโลยี encapsulation นะครับก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผ้ามีกลิ่นนะครับสามารถทนติดนานนะครับ โจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือเราทำเป็นผ้านาโนนะครับสะท้อนน้ำนอกจากนั้นในกลางน้ำเราก็มีการพัฒนารูปแบบออกแบบดีไซน์ใหม่ให้เหมาะกับความต้องการของ การใช้ในระดับมหาลัยปลายน้ำเราสร้างตลาดเราสร้าง branding นะครับเราได้แบรนด์ของมหาลัยราชภัฏก็คือแบรนด์ภูพัฒน์นะครับแบรนด์ภูพัฒน์ซึ่งสามารถขายผลิตภัณฑ์ชุมชนผ้ามัดย้อมผ้าบาติกแล้วก็ผ้ายกเมืองนครนะครับผลจากโครงการนี้ถามว่าความสำเร็จอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถเอาผ้า ยกเมืองนครนะครับสามารถเอามาทำเป็นปกปัญญาแล้วก็ที่ตัวที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือทำชุดคุยปริญญานะครับวิทยาฐานะทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแล้วก็มีสีสันแตกต่างกันตามคณะต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ผ่านกรรมการสภาแล้วผลสำเร็จจากโครงการนี้นะครับเกิดการกระจายรายได้ของเศรษฐกิจภายในชุมชนหรือเราเรียกว่า Circular Economy นะครับภายใต้แผนโครงการนี้เราได้รับผลทางเศรษฐกิจนะครับสูงถึง6ล้านกว่าบาทซึ่งมีการกระจายรายได้ในชุมชนนับ2ล้านกว่าบาทนะครับนี่คือความสำเร็จของโครงการนี้นะครับนอกจากนั้นเรายังสื่อสารนะครับเอาโครงการกลไกดูดซับนะครับไปเดินแฟชั่นโชว์นะครับในงานศาสตร์เดือน 10 ประจำปี 2563 นะครับและสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดนะครับกลุ่มของเรา ผู้ใหญ่วิไลนะครับกลุ่มทอผ้าตรอกแคอำเภอชะอวดนะครับได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติโอท็อประดับประเทศนะครับ
เพราะนั้นผลจากการดำเนินงานในโครงการนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยบริหารจัดการงานวิจัยเชิงพื้นที่นะครับได้ เห็นถึงความสำเร็จของโครงการนี้นะครับก็ได้มีการมาตรวจเยี่ยมโดยมีอดีตรัฐมนตรีถึง2กระทรวงแล้วก็รัฐมนตรีท่านปัจจุบันก็คือศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับได้ให้เกียรติมาเยี่ยมพวกเราที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วก็เอาโมเดลที่เราทำที่ราชภัฏนครศรีธรรมราชเนี่ยไปเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับที่จะไปขยายผลกับสถาบันการศึกษาอื่นๆใน โครงการ University Marketplace นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชที่ได้ทำโครงการ ที่เกี่ยวกับงานวิจัยเชิงพื้นที่แล้วก็เรามีความประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบกลไกระบบบริหารจัดการนะที่นำไปสู่การ ทำงานวิจัยกับพื้นที่นะครับแล้วก็เกิดมรรคเกิดผล นะครับ